คิงคุยข่าวครับ ครบจบรู้เรื่องวันนี้ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ วันเที่ยวสำหรับเทศกาลตรุษจีนนะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ แน่นอนขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆ เงินเข้ากระเป๋าเงินเต็มกระเป๋า อย่าลืมนะครับ วันนี้เงินเข้ากระเป๋าผ่านแอปเป๋าตังใช้สิทธิ์คนละครึ่ง มาย้ำมาบอกมาเตือนกันอีกครั้งครับสำหรับใครก็ตามที่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งแล้วเฟสต่างๆก่อนหน้านี้เฟส1เฟส2เฟส3คุณอย่าลืมเข้าไปที่แอปเป๋าตังแล้วกดเข้าไปที่ G Wallet เลือกยอมรับและยืนยันการใช้สิทธิ์คนละครึ่งด้วยนะครับ เริ่มใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส4ได้ตั้งแต่วันนี้ 1 กุมภาพันธ์เรื่อยไปจนถึง 30 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ ในรอบนี้รัฐให้วงเงินต่อคนคนละ 1,200 จะต่างจากเฟสก่อนๆที่ให้คนละ 1,500 แต่ยอดเงินที่ใช้ได้สูงสุดต่อวันก็ไม่เกินวันละ 150 บาทนะครับ ตัวเลขนี้ยังเหมือนเดิม ที่สำคัญครับ ใครที่มีสิทธิ์ยืนยันสิทธิ์แล้ว อย่าลืมนำไปใช้ คุณต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายใน 5 ทุ่มของ 28 กุมภาพันธ์ อย่าลืมอย่าช้านะครับ ส่วนคนที่ยังไม่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งเลย อยากจะสมัครใช้สิทธิ์ในเฟสนี้ทำยังไง ให้รอสมัครลงทะเบียนนะฮะ เขาจะมีโควต้าประมาณ 1 ล้านสิทธิ์ครับ เริ่มลงทะเบียน 10 กุมภาพันธ์ หลังจากนั้นเริ่มใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ 17 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ใช้ได้ถึงเมื่อไหร่ ถึง 30 เมษายนเหมือนกัน วงเงินล่ะเท่ากันไหม 1,200 บาทต่อคน และใช้ได้สูงสุดต่อวันวันละ 150 บาท เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นอย่าลืมนะคนละครึ่งเฮงเฮงรวยรวยๆครับ